ตำแหน่งแรกจากทั้ง 7 ตำแหน่งคือ Sales Master โดยผู้ที่ได้รับตำแหน่ง Sales Master คือสมาชิกที่อยู่ในระดับ Special Agent ที่มี PV กลุ่มสะสม 2,500,000 PV ทั้งฝั่งซ้ายและฝั่งขวา โดยรายได้เฉลี่ยของตำแหน่ง Sales Master อยู่ที่ 64,000 บาทถึง 120,000 บาท ผู้ที่ได้รับตำแหน่ง Sales Master จะได้รับ Atomy HemoHIM 1 ชุด Atomy Skincare System The Flame 1 ชุด และ Atomy Evening Care 4 Set 1 ชุดค่ะ
โดยผู้ที่ได้รับตำแหน่ง Sales Master ในเดือนมีนาคม 2566 รวมทั้งสิ้น 2,211 ท่านทั่วโลก ซึ่งจำแนกได้เป็น Global Atomy 2,202 ท่าน และประเทศไทย 9 ท่าน
ค่ะ ขอเชิญทุกท่านพบกับ New Sales Master ค่ะ ประกาศนียบัตรฉบับนี้ให้ไว้เพื่อรับรองว่าสมาชิกตามรายนามข้างต้น มีความเหมาะสมและได้ผ่านการรับรองในตำแหน่ง Sales Master โดยการแนะนำผลิตภัณฑ์อะโทมี่สู่สาธารณะ และได้สร้างให้เกิดกลุ่มผู้บริโภค
โดยตำแหน่ง Sales Master จะได้รับ Atomy HemoHIM 1 ชุด Atomy Skincare System The Flame 1 ชุด และ Atomy Evening Care 4 Set 1 ชุดครับ
ค่ะ อะโทมี
Atomy
่สวยงามมาก ๆ เลยทีเดียวนะคะ
ใช่ครับ
ว้าว ยินดีกับทุกท่านด้วยนะคะ แล้วก็ขอบคุณคุณอเล็กซ์ลีด้วยนะคะ Thank you very much ค่ะ
ณัชชา ชำนิวกุลเรียกสั้นๆว่าหนุยค่ะ วันนี้ก็ได้ประสบความสำเร็จก้าวแรกในชีวิตนะคะ สู่ธุรกิจอะโทมี่ค่ะ เมื่อ 2 ปีที่ผ่านมามีสปอนเซอร์ แนะนำให้ไปดูผลิตภัณฑ์สินค้าอะโทมี่ค่ะ ก็ยังรู้สึกเฉยๆ ไม่มีความสนใจที่จะเข้าธุรกิจค่ะ แต่เป็นคนชอบเปิดใจลองสินค้าใหม่ๆ แล้วฟังดูสินค้าอะโทมี่เป็นอะไรที่น่าสนใจก็เลยลองชุด The Flame ค่ะ แล้วก็ Absolute Cell Active Skincare ซึ่งพอใช้ไปเนี่ย ตัวเราค่ะ ไม่มีวินัยในการใช้ เหมือนท่านอื่นๆ ใช้บ้างไม่ใช้บ้าง จนมาวันหนึ่งได้เจอพี่คนหนึ่งค่ะ ผิวหน้าเขาบ่งบอกว่าพี่เขามีวินัย เขาใช้ผลิตภัณฑ์จนผิวหน้าเขาฉ่ำวาวดีมาก จนนุ้ยก็คิดว่า ฉันจะต้องกลับไปลองใช้ผลิตภัณฑ์อย่างเงี้ยอย่างจริงจัง เพื่อที่จะนำเสนอสินค้าให้แก่ผู้บริโภคได้ ดิฉันจึงเริ่มใช้ค่ะอย่างจริงจังจนมีคนมาทักเรื่อยๆค่ะ ว่าไปทำอะไรมา ทำไมหน้าดิฉันดีขึ้น ก็เลยมั่นใจและตอบไปทันทีว่าใช้ของ Atomy ซึ่งเป็นสินค้าเกาหลี คุณภาพดีราคาจับต้องได้ ฉะนั้น พอเจอสปอนเซอร์อีกรอบหนึ่งเข้ามาถามอย่างจริงจังว่าคุณสนใจเข้าร่วมธุรกิจ Atomy ไหม mindset ตอนนั้นคิดว่า ธุรกิจขายตรงมันยากมาก ในความคิดดิฉันทำไม่ได้ จนโควิดมาค่ะ อะไรอะไรก็เปลี่ยนแปลงไปหมด ดิฉันก็คิดว่า รายได้ที่ลดลง แต่ ภาระยังคงมากมายยังเพิ่มขึ้น จนมาตระหนักคิดอยู่สักพักหนึ่งเราก็เริ่มมองคนที่มายืนอยู่บนเวทีเนี่ยค่ะทำไมเขาทำได้แล้วเราทำไม่ได้ จากนั้นกลับไปนั่งคิด แล้วก็บอกสปอนเซอร์ว่าจะทำ ในใจตอนนั้นก็คิดว่าทำไม่ได้ทำได้ไม่ได้ไม่รู้ทำไปก่อน พอตั้ง mindset ว่าจะทำดิฉันก็ ตั้งหน้าตั้งตาที่จะทำระหว่างทางก็มีอุปสรรคมากมายนะคะ เจอหลายรูปแบบ แต่ก็ฝ่าฟันเข้าไปค่ะ จนวันนี้ได้ถึงความสำเร็จในทุกวันนี้ ก็ขอบคุณสปอนเซอร์นะคะ ที่ท่านมีเมตตาคอยช่วยเหลือ ไม่มีอะไรเกินที่เราทำไม่ได้ ตั้งความฝันแล้วก็ไปให้ถึงที่สุดค่ะ เส้นชัยอยู่ไม่ไกลค่ะ คว้ามันเข้าไปค่ะ อิมพีเรียนค่ะทุกท่าน ขอบคุณค่ะ